สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับดราม่าซะแล้ว เจอเม้นช็อตฟิล อุ๊ย นนกุล ลงภาพคู่แอฟ แต่ดันเจอเม้นช็อตฟิลซะอย่างนั้น เสียอารมณ์สุดๆ หลังเจอคอมเมนต์หนึ่งเข้ามาปั่นใต้ภาพหวานที่พระเอกหนุ่ม นนกุลชานนท์ลงภาพคู่กับสาวรุ่นพี่ แอฟ ทักษอร เพื่อโปรโมทผลงานซีรีส์ที่เล่นคู่กัน อย่างหารักด้วยใจเธอ ที่จะออกอากาศทาง GMM 25 ซึ่งคอมเมนต์ปั่นนั้นก็บอกว่าแม่แอฟโปรโมทคนเดียว มาตลอดทั้งเดือน สงสารแม่ เป็นเหตุให้พลพรรคคนรักแอฟ นนกุล ต้องออกโรงเฉ่ง เอ้ย อธิบายแทนว่า นนกุลเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วค่ะ เรื่องอื่นก็แบบนี้ ส่วนเรื่องแอฟ เรื่องอื่นก็แบบนี้ โปรโมทหนักทุกเรื่องดราม่าอะไรก่อนคะ เขาก็โปรโมทอยู่จ้ะ มันเป็นสไตล์ของแต่ละคนอยู่แล้ว นนกุลเล่นเรื่องไหนก็ไม่ค่อยโปรโมท พี่แอฟเล่นเรื่องไหน เขาก็ลงรูปบ่อยอยู่แล้ว จะมาสร้างดราม่าหรอ แนะนำให้กรี๊ดออกมาค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ